สอนทำภาพขายของด้วยแอป Canva ใน iPad นะคะ ใครที่ขายของออนไลน์อยู่แล้วยังทำภาพไม่เป็น ไม่รู้ว่าทำภาพยังไงให้น่าสนใจ ไม่รู้ว่าทำภาพยังไงให้สวยนะ ในคลิปนี้บิวเอาเทคนิคลัดแล้วก็เคล็ดลับต่างๆเนี่ยมาบอกคุณเพื่อที่คุณจะได้ทำภาพขายของได้ง่ายและเร็วและสวยนะคะ ไปดูวิธีกันเลยค่ะ เปิดแอปของเราขึ้นมานะคะ แอป Canva เหมือนเดิมตัวเดิม ทีนี้บอกก่อนการทำภาพขายของเนี่ยมันมีหลายแบบหลายรูปภาพหลายช่องทางใช่ไหม คุณต้องตอบให้ได้ก่อนว่าคุณจะเอาภาพนั้นไปโพสต์ที่ไหน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด บางคนทำภาพขายของอยากจะเน้นโพสต์ลง ไอ จี Story อ่ะ บางคนบอกว่าเอาไปลง Shopee Lazada ลง ไอ จี ลง Facebook ทั่วไป ขนาดของภาพจะไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเอาไปลง ไอ จี Story นี่ตรงแถบนี้ ตรงแถบนี้คุณเลื่อนมาหาคำว่า Story เนี่ย Your Story นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปโพสต์ทั่วไป ลงได้ทุกช่องทางแบบ Lazada Shopee อะไรแบบเนี้ย มาที่คำนี้ Instagram Post นะคะ นี่จิ้มตรงนี้เลย จิ้มตรงนี้ได้เลย พอจิ้มเสร็จปุ๊บ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม พวกนี้จะคือตัวอย่างภาพที่เป็นแบบเทมเพลตสำเร็จรูป แต่ว่าเราจะมาหาภาพสินค้ากัน เพราะเราจะทำเป็นภาพสินค้าของเราแบบง่ายๆเร็วๆใช่ปะ ไม่ต้องมาเริ่มเองจากศูนย์ เพราะว่าเริ่มจากศูนย์เนี่ยคือเริ่มจากหน้าขาว มันค่อนข้างที่จะเสียเวลา แล้วหลายคนก็จะไม่มีไอเดียคิดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม มาดูที่แถบค้นหาด้านบน แถบนี้ที่เป็นรูปเครื่องหมายค้นหา ถ้าเกิดว่าใครเปิดมาหน้าตาไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย ให้มาดูที่แถบนี้ก่อน แถบซ้ายมือสุด ให้มาจิ้มคำว่าดีไซน์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหน้าตาไม่เหมือนกัน เผื่อคุณไปค้างหน้าอื่น อย่างเช่น หน้านี้หรือหน้านี้ อะไรแบบเนี้ย ถ้าไม่เหมือนกันมาจิ้มคำว่าดีไซน์ก่อน ดีไซน์เสร็จปุ๊บ อ่ะ เราจะเจอแถบค้นหา จิ้มที่แถบนี้ แล้วพิมพ์ว่าสินค้าง่ายสุด สินค้านะคะ พิมพ์คำว่าสินค้าเสร็จกด enter ตรงนี้เลย จากนั้นเขาจะขึ้นเป็นภาพตัวอย่างของสินค้ามาให้ เนี่ยลองเลื่อนดูเราอยากได้แบบไหน อย่างเช่น ให้ดูตัวอย่างอันนี้ อันนี้สมมุติว่าคุณมีสินค้าหลายตัว อาจจะแบบว่าสินค้าชนิดเดียวกันมีหลายกลิ่น หรือว่าหลายรสใช่ปะ ก็ใช้เนี่ยเพราะว่ามันมีเรียงรูป หนึ่ง สอง สาม คนจะได้รู้ว่า อ๋อ สินค้าคุณมีแบบไหนบ้าง เห็นไหม ฉะนั้นเลือกมาเลย เหมือนเดิมนะที่บิวจะย้ำคืออะไรเขียนว่าโปรแล้วมีรูปมงกุฎแปลว่าอันนั้นคุณต้องสมัครรายเดือน แต่ถ้าเกิดคุณจะใช้ได้ฟรีต้องดูอันที่มันโล่งๆ อันที่มันโล่งๆนะคะ ลองเลื่อนดู อ่ะ บิวจะเลือกเป็นอันนี้ละกัน บิวจะเลือกเป็นอันนี้ อยากให้มัน feel น่ารักเห็นปะ เพราะว่าเขาเลือกฟอนต์มาให้ละ สีก็น่ารัก ฟอนต์เป็นแบบฟอนต์ลายมือน่ารักมาก ฉะนั้นเอานี้เลย เอานี้เลย จิ้มค่ะ จิ้มเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาแก้ให้ภาพตรงเนี้ยเป็นของเราและเป็นข้อความของเรานะคะทำยังไง อ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะนำเข้ารูปของเรามาก่อน รูปสินค้าของเรา อันนี้คุณต้องมีรูปสินค้าของคุณก่อนนะ ไปถ่ายรูปสินค้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีรูปสินค้า บิวมีคลิปสอนถ่ายรูปสินค้าแบบง่าย อยู่ในหน้าเพจ ใน YouTube ใน TikTok คุณไปหาดูได้ ใน ไอ จี มีทุกช่องทางเลย หรือถ้าเกิดใครอยากแบบเรียนถ่ายรูปสินค้าจริงจังให้ภาพออกมาดูพรีเมียม ก็มาลงคอร์สได้ โอเคป่ะ สมมุติว่าคุณมีรูปถ่ายสินค้าแล้วนะ มาดูที่แถบเครื่องมือด้านซ้ายสุด แถบเครื่องมือด้านซ้ายสุด หาคำนี้ Camera Roll Camera Roll ที่เป็นรูปกล้อง นี่นะคะ เป็นรูปกล้องแบบนี้นะ จิ้มเข้าไป พอเราจิ้มไปเสร็จปุ๊บ อ่ะ มันก็จะโชว์รูปภาพทั้งหมดในเครื่องใช่ปะ เราก็เลื่อนหาเลยว่าเราอยากเอารูปไหน เลื่อนหาเลยแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะ คุณเลื่อนหาดูว่าเครื่องของคุณภาพอยู่ตรงไหนนะ ทีนี้นะคะ บิวเลื่อนมาจนเจอภาพที่บิวต้องการแล้ว อยากได้ภาพไหนลงมาทำเนี่ย ให้เราจิ้มที่ภาพนั้นได้เลยนะ อ่ะ บิวก็จิ้มที่รูปนี้เลย ฟึบ ใช่ไหม จากนั้นกดคำว่า add to page อยู่ข้างล่างสุดสีม่วงๆ เห็นปะ เนี่ย add to page นะคะ จิ้มเลย กด add เข้ามา จากนั้นรูปของเราจะขึ้นมาใช่ไหม ทีนี้เราจะทำการขยายรูป ทำยังไง ให้ดูที่รูปของเรา มันจะมีมุมของรูป เอานิ้วแตะที่มุมมุมไหนก็ได้นะ เนี่ยมันมีสี่มุม แตะที่มุมแล้วลากออก มันก็จะขยาย นี่พอเราขยายจนเต็มแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนมาดูเราจะทำการตัดขอบมันออก เพราะว่ามันมีส่วนเกิน ถ้าเราลองขยับนี้ออกเห็นปะ มันจะต้องมีขอบด้านล่าง ฉะนั้นเราจะมาตัดขอบบนขอบล่างกัน วิธีการง่ายๆนะ คือ เลื่อนรูปขึ้นมาก่อน เลื่อนรูปขึ้นมาแล้วลองสังเกตที่ขอบภาพของเรา ขอบด้านล่างจะเห็นสีขาวๆเล็กๆนี่ไหม มันจะเป็นแถบขาวๆเล็กๆ อันเนี้ย เราเอานิ้วแตะแล้วลากขึ้น มันจะเป็นการเหมือนเฉือนภาพตัดขอบมันออกอะ เห็นปะ จากตอนแรกขอบมันเหลือเยอะเนี่ย ลองดูขอบมันจะเหลือน้อยลง แล้วก็ลากขึ้นมาอีกฝั่งนึง แล้วหาสีขาวๆเล็กๆ แล้วก็ลากมันลง มันจะเป็นการตัดขอบภาพนะคะ เห็นไหม ภาพก็จะดูเล็กลง อ่ะ เราก็ลองตัดให้มันพอดีกับรูปเนี่ย ตัดให้มันพอดีกับรูปนี้ อ่ะ ลองวางก่อน วางเข้าไปให้มันพอดีอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ตัดไป นี่อย่างนี้ บิวจะเอาประมาณนี้ อ่ะ เนี่ยพอดีละ ก็จะประมาณนี้ จริงๆมันก็ไม่ต้องพอดีเป๊ะก็ได้ แต่เอาประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการลบรูปด้านหลังออกนะคะ เราอยากแก้อะไรให้จิ้มตรงนั้น อ่ะ ลบด้านหลังออก เพราะเราไม่ต้องการละ จิ้มรูปด้านหลัง พอจิ้มเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นรูปถังขยะใช่ปะ กดรูปถังขยะเลยตรงเนี้ย เป็นการลบ เห็นป่ะ รูปนั้นก็จะหายไปแล้วเราจะเอารูปนี้มาวางแทน ฟึบ อย่างนี้ อ่ะ วางให้มันพอดีนะคะ พอวางเสร็จทีนี้แตะที่ว่างๆก่อน ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าตอนแรกตรงนี้มีรูปลูกพีชใช่ไหม ไอ้รูปนี้มันบังหมด ฉะนั้นให้แตะที่รูปนี้ก่อน แตะที่รูปนี้ เราจะให้รูปนี้ไปอยู่ด้านหลังสุด มันจะได้ไม่บังรูปอื่นนะคะ แตะที่รูปนี้เสร็จปุ๊บ จิ้มจุดสามจุดตรงนี้ แล้วเลือกคำว่า layer layer ตรงนี้นะ layer แล้วเลือกคำว่า send to back นี่ send to back นะคะ ส่งไปด้านหลังสุดที่มันเป็นรูปลูกศรชี้ไปด้านล่างนะ กดเลย layer send to back รูปลูกพีชก็จะกลับมา เพราะว่าอะไร เวลาเรามีรูปใหม่มา มันจะไปบังรูปด้านหน้า มันจะบังรูปด้านหน้า เห็นปะ ฉะนั้นเราต้องส่งอันเนี้ยไปด้านหลัง มันจะได้ไม่บัง จากนั้นไหนเราลองดูซิเป็นยังไงต่อ อ่ะ สีสันใช้ได้เลยนะ เราแค่ต้องมาแก้ข้อความอันเนี้ยให้เป็นของเรา ส่วนตัวรูปลูกพีชเนี่ย พอมาดูแล้วมันไม่เข้า เพราะว่าสินค้าเรามันไม่ใช่พีชไง เราลบลูกพีชออกก็ได้ อยากแก้อะไรจิ้มตรงนั้น จิ้มที่รูปลูกพีช เราเลือกถังขยะ เห็นไหม อย่างเงี้ย อ่ะ จิ้มลูกพีชแล้วเลือกถังขยะ ฝั่งนี้ด้วย จิ้มลูกพีชแล้วเลือกถังขยะ นี่ เห็นปะ ฟึบ เรียบร้อย อ่ะ เรามาแก้ข้อความของเรา เรามาแก้ข้อความของเรา อันนี้เป็นเกลือแบบ Himalayan pink salt ใช่ปะ บิวก็จะเขียนว่าเกลือชมพูแล้วกัน วิธีการก็คืออยากแก้อะไรเราจิ้มตรงนั้นใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นข้อความเราอยากแก้ข้อความเราแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ นี่เห็นไหมเราพิมพ์เลย เกลือชมพูอ่ะ อ่ะ พิมพ์อย่างนี้ ถ้าพิมพ์เสร็จปุ๊บ กดตรงที่ว่างๆขอบๆตรงนี้ก็ได้อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นให้ละ แล้วเราก็ขยับได้เพราะว่าตอนนี้เหมือนมันบังกระปุก เราก็แตะที่ตัวอักษร อยากแก้อะไรแตะตรงนั้น แล้วก็ลากขึ้นข้างบนนิดนึง เลื่อนขึ้นเห็นปะ มันก็จะได้ไม่บังขวดกระปุกเกลือ ก็จะเห็นตัวหนังสือพอดี จากนั้นข้อความพวกนี้อ่ะ เราจะมาใส่เป็นข้อความของเราเองนะคะ เราอยากแก้เป็นคำว่าอะไรเราเขียนเลยอ่ะ บิวก็จะแตะเข้าไปปุ๊บปุ๊บ อ่ะ เกลือแท้ อันนี้แล้วแต่เลยนะว่าสินค้าคุณคืออะไรอ่ะ บิวก็จะพิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้วตรงนี้บิวก็จะแก้อีก ใส่สรรพคุณของคุณไปได้เลย เรียบร้อยขึ้นอย่างนี้แล้วใช่ไหม ทีนี้อย่างที่บอก ถ้าแบบตัวหนังสือมันไม่ตรงกับภาพเรา เราก็แค่แตะแล้วก็ขยับเนี่ย บิวอยากให้มันอยู่ตรงไหน บิวก็จะย้ายไปตรงนี้อ่ะ เขียนผิดเราก็แก้ใหม่ แตะเข้าไปสองครั้งเหมือนเดิม แล้วก็ เลื่อนไปตรงที่เราต้องการ จากนั้นตรงอันเนี้ยถ้ามองดูมันจะมีลูกศรเล็กๆใช่ปะ แต่ทีนี้ถ้าอะไรที่มันเล็กเกิน แนะนำนิดนึง อะไรที่มันเล็กเกิน เวลาเอานิ้วไปขยับเนี่ย บางครั้งเราจะไปเกิดการขยายของมันนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าวัตถุมันเล็กมากใช่ปะ วิธีการง่ายๆคืออ่ะดูก่อนเผื่อใครตกใจ เฮ้ย เราไปขยายหรือเราไปขยับส่วนอื่นแล้วเราคิดว่าภาพจะพังอย่างเงี้ย ใจเย็นๆก่อน ให้มาดูตรงนี้ลูกศรด้านบน แถบนี้มันจะมีลูกศรย้อนกลับ ให้กดลูกศรย้อนกลับ แล้วทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม อ่ะกดหนึ่งครั้ง เห็นป่ะมันกลับมาแล้ว กลับมาจิ้มที่ตรงนี้ใหม่ พอจิ้มตรงนี้ใหม่ปุ๊บ ให้ทุกคนสังเกต มันจะมีรูปตรงเนี้ยที่มันเป็นวงกลมแล้วมีลูกศรชี้ไปที่สี่ทิศอะ จิ้มตรงนี้เลยนะ มันจะเป็นการลากวัตถุโดยที่มือคุณจะได้ไม่ต้องไปโดนตรงเนี้ย แล้วไปย่อขยายมันเองโดยไม่ได้ตั้งใจนะ อ่ะ เราก็ลากเลย ลากไปตรงที่เราต้องการ เห็นปะ บิวก็จะขยับตรงนี้ อ่ะ มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ลากลูกศรมาไว้ตรงนี้ ใช้วิธีเดิม เห็นไหม เรียบร้อย เราก็แก้ข้อความตรงนี้ได้เลย ให้เป็นชื่อสินค้าของเรา ราคาของเรา เบอร์โทรของเรา อ่ะ สมมุติว่าบิวแก้เรียบร้อยแล้ว บิวพอใจแบบนี้แล้ว บิวก็จะเซฟไปใช้ได้เลยนะคะ โอเคไหม วิธีการเซฟก็คือดูที่มุมบนขวา นี่นะ จิ้มเลย พอจิ้มเสร็จปุ๊บ เลือกคำว่าดาวน์โหลด ดาวน์โหลด แล้วก็ตรงนี้มันเลือกเป็น พี เอ็น จี อยู่แล้ว เอาตามนี้ ถ้าเกิดว่าบางครั้งมันเลือกเป็นวิดีโอให้อะ เป็นคำว่าวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ วิดีโอเนี่ย ให้เรามากลับมาแก้เป็นคำว่า พี เอ็น จี นะ จากนั้นกดคำว่าดาวน์โหลด ฟึบ มันก็จะทำการตืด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 ดาวน์โหลดลงเครื่องเราให้นะคะ เนี่ย รอดูภาพได้ นี่ภาพที่ได้ในเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะ ลองดูเห็นไหม เราก็เอาภาพเนี่ยไปโพสต์ได้เลยช่องทางไหนก็ได้ที่คุณต้องการนะ ง่ายป่ะทุกคนลองไปทำตามกันได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากเจาะลึกอยากรู้วิธีการทำภาพขายของภาพลงสตอรี่ภาพโพสต์ ad ต่างๆ หรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการออกแบบภาพนะคะ บิวมีคอร์สออนไลน์คอร์สใหม่ที่บิวเพิ่งจะเปิด เป็นคอร์สสอนทำภาพด้วย Canva ใน iPad นะคะ คอร์สนี้บิวจะมาเจาะลึกเทคนิคต่างๆในการทำภาพนะคะ บอกคุณทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มต้น วางภาพยังไงให้สวยใช้ฟอนต์ยังไงใช้สียังไง เทคนิคความลับใช้แอปนี้ยังไงให้ได้ภาพออกมาแบบที่ง่ายและเร็วนะคะ โดยการใช้ iPad เพียงเครื่องเดียวในการทำงานนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะทำภาพไม่เป็นไม่มีพื้นฐานออกแบบไม่เป็นไม่มีหัวศิลป์คอร์สนี้ก็จะมาบอกคุณทั้งหมดสอนเหมือนแบบจับมือทำเลยเริ่มตั้งแต่ศูนย์จนคุณทำภาพเป็นออกมาหนึ่งภาพเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลไป ถ้าใครอยากทำภาพเป็นอยากออกแบบภาพได้สวยอยากไปทำ Presentation ได้สวยนะคอร์สนี้จะจบทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องภาพทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าคุณแค่อยากจะทำภาพเป็นเพื่อไปรับงานก็ตามนะ มาลงคอร์สนี้ได้นะคะ คอร์สนี้ถ้าเกิดใครสมัครบิวมีราคาพิเศษให้ถ้าเกิดดูจากคลิปนี้นะคะ แคปหน้านี้มาแล้วทักบอกทีมงานทักมาได้ที่ ไลน์ at at bythewaydigital เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีทีมงานตอบกลับให้นะคะ บอกทีมงานว่าขอราคาพิเศษนะ โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคอร์สบอกเลยว่าในคอร์สบิวสอนแบบแน่นๆ จุกๆ ให้เทคนิคให้เคล็ดลับแบบจัดเต็มแบบที่คุณจะว้าวกับ Canva เลย บางคนอาจจะคิดว่า Canva แค่ทำภาพทั่วไป จริงๆ แล้ว Canva เนี่ยทำภาพได้หลายอย่างมากทำภาพได้หลายแบบมากขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาเทคนิคไปใช้ยังไง คุณจะไปทำแบบไหน คุณอยากจะสร้างสรรค์มันแบบไหนนะคะ โอเคไหมทุกคนมาเจอกันได้ในคอร์สนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกด save กดไลค์กดแชร์เก็บไว้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปของบิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะไปละ